โอ้คักคักคักโอ้ อ่าพี่น้อง
นี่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 โอ้
เอ้า
คักกระโดพี่น้อง
อุ้ย ควัดดีๆควัดดีๆ
จ้ากรอบหนึ่งพอดี
อ๋อ นั่นเจออีกแล้วนั่น
สองสองสอง
ป๊าด โอ
พี่น้อง
้ คุมุกคุมุมอยู่แต่เศร้า เขี่ยปานไก่เนาะ เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผม มื้อนี้เขามาพ้อกันม่วงเก่าม่วงเดิมครับ มื้อนี้กะมาหาเห็ดเพาะครับมากับสาวมุ้ยคือเก่าเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะมาอีกมือจ้าพี่น้องเคลียร์กันวสัน
ม่วงเก่าม่วงเดิมเนาะ
แมน
พิกัดภูแต้คือเก่าเด้อครับภูแต้เห็ดเพาะก็เริ่มออกแล้วเออเขาก็มากันคือเก่า มาป่าเก่าป่าเดิมเนี่ยมันอยู่คนละมุมอยู่คนละด้านเนาะ
อยู่คนละมุม
เฮาก็สิมาหาเห็ดเพาะคือเก่าเนี่ยตอนนี้สาวมุ้ยกำลังขวัดเขี่ยอยู่
เคลียร์แต่พ่อแล้วเด้อ
เออเขี่ยปานไก่พอแล้วบ่
พ่อแล้ว
เอาจังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันคือเก่าพี่น้องครับบ่เบิ่ง
นี่ ดอกแรก
สาวมุ้ยมาแต่เช้าขนาดมื้อนี้
ดอกแรกจ้า
มา
มานี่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 นี่
มาอุ้ยเบิ่งเบิ่งท่าเพิ่นหาเห็ดเพาะนั่งขัดสมาธิใส่เลย
มันโกงโกะกับมันกระเจ็บเอวเนาะเห็นแบบนี้เลยแหละ
เอา อ้าว โอ้กำลังขึ้นเลยเนาะ
กำลังขึ้นอย่างวันนี้น่ะ
เอา กลุ่มแรกแหกมานแล้วพี่น้องเลยเบิ่งเอา อืม
โอ้ยสะออนดอกเนาะ
เออดอกยังน้อย
ดอกยังอ่อนๆอยู่
อยู่ใส่กันน้อยคือเก่าเนาะ
อืมไผก็ได้น้อย
เคลียร์มาเป็นหน้าเลย เออ
เอ้า
อุ้ย โอ้ยเสียดายเว้ย
ตลอด
นี่ดอกนี่ นี่ ดูเลย
ท่อนบัวขาวอีหลีก็บ่เห็นเด้แต่ก็ต้องได้เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เออ ค่อยเคลียร์ค่อยทาก
เคลียร์แต่ละบาทเลย
เฮ้ยนั่น
แน่เกือบ
โอ้สุดยอด
โอ้
เอา มานคือเก่าครับป่านี้ก็ได้ ไล่มาเรื่อยๆนั่น
ขนาดมันลำห้อยเอ้ย ขนาดมันลำห้อยเขาได้นี่เนาะ นั่น
ไปวงใดก็มีหมดละคนหานะมันพลอดดอกคือเฮาหานี่ละ
เกือบ อ้านี่ดอกนี่เกือบเหยียบ นี่อยู่นี่
ป๊าด
มามามาเอาอยู่นี่ก่อนเลยนะ
นี่ ฮะ
มาเอานี่ก่อนมาแล้วนะ
ป้าอยู่นี่กับพ่ออยู่นี่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเอาอยู่นี่ก่อนมาก่อน
ป้าด
เร็ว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 
เอาเอาเอา ใส่ ใส่
นี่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 
ใส่
ใช่เลย
คือตาดีแท้โอ้นี่ดิ
เอานี่ดินี่ดิ
เออ
ข่อยว่าข่อยเห็นอยู่นี่อีกอยู่นะข่อยนี่ดิ
นี่นี่นี่โอ้ สองโอ้ยดอกมันยังน้อยเนาะ
อืม
โอ
ก็ว่าเห็นมันขาวมาแล้วโอ้
้ นั่น ป๊าด ป๊าด
ก็ว่าเห็นมันขาวมาแล้วก็เลยอัน
ถ้ามันใหญ่นะบ่เอาเอาบ่หมดอยู่นี่เนาะ
เอาบ่เมิดยังวะมึงเนี่ย
โคตรหินโคตรเดียวนี่วนๆมาอยู่นี่บ่
อืม
โอ้
อืม
เมื่อกี้ก็เป็นกลุ่มอยู่เลย
แน่ แน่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 
โอ้ ย
แตกหมด
วัดวัด อย่าให้พัด
ห่าน
อืมนั่น
เอาจุดพูนอยู่พี่น้อง
เออ สะเมื่อกี้เนี่ยมันติดตีนอะไรเนี่ยนะวะ
มือแน่มือแน่นี่
ไล่ขูดมานี่แม่นมัดนี่มันเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่
โอ้ เอาเห็นแล้วเอาเลยจกจกเอาเลยนี่ ดอกนี่ใหญ่ๆนี่ ป้า
โอ้ยเนาะเสียดาย
เอาดอกที่เห็นก่อนดีกว่าแล้วเขาจังไล่ขูด นั่นละ นั่นละ
อืมสองดอก
แล้วโชว์
สองดอกติดกันพร้อมพี่น้อง
ตกลงเออพอดีงามพอดีอ่อนเนาะ
อืม
กำลังใหญ่มืออื่นมือแจ้ว <laughs> อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย เออ
นี่
โอ้
พี่มันไหลกันขึ้นมาเอ้า
โอ้
โอ้ยเอาสองคนกับห้องอยู่สองคนเนาะ พี่น้อง
อ้าวสวยครับ
นี่พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว
โอ้ เป็นแพรอยู่นี่
อ๋องามกระโดด
อืมเอา
โอ้เสียดายเนาะดอกน้อยโพด
นั่น อืม
นี่นี่นี่
อืม อ่าอืม
นี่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 
เออนั่นโอ้ย
โอ
เออ้
โอ้
จะซ่าขยะอยู่เนาะ
อืม
เอา
จ้า
สวยๆครับ
อืม
มากันสองคนก็สิจกตากันเลยพี่น้องเลย
อืม
<laughs> สะอ่อนสะอ่อนครับมันหลายหลายเนาะ
อืม
เรื่องหลายหลายแต่ว่ามันยังน้อยนะ
มันอยู่ในหญ้าเพกนี่
เออ
พี่น้องบ่เนี่ย เก็บม่วนคักมานี่
อ่ายังน้อยๆพอดีกระเทิน
อืม พอดีกระเทินยังวะ
เออ โอ
หมดแล้วจ้้า
กำใหญ่
โอ้หลายอยู่เด้อนี่
เออ
หลายอยู่เด้พี่น้องมึงเนี่ย
อืมอืม เดี๋ยว
เหยียบลงเหยียบลงหญ้าน่ะ อ้าว เออคักเนาะ
อืม
คนยังบ่มา เดี๋ยวเด้อเอาทางใต้ก่อนเด้อ
ดอกน้อยๆเพียบเลย
อืม
โอ้ยมองละกำตัวนี้
อืม
ถ้ามันใหญ่บ่ได้ว่ามองละกำมองละถ้วย <laughs> เอา
ว่าแต่ดุเขี่ยใบไม้โบเท่านั้นแล้ว นี่
อืม
มีแต่เห็ดทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้อง นี่นี่นี่ เขี่ยขึ้นมาแล้วเป็นยักษ์ใหญ่เลยเนาะ
อืมเอาโอเคกำหนึ่ง เก็บเกิน โอ้ยสุดๆเบิ่ง แต่ว่าน้อยๆวะนะแต่ละ หลายกำอยู่ได้เอา อ๋อ พี่น้อง นี่ <laughs> เห็นบ่ สองหน่วยครับใหญ่ๆ บักใหญ่เลยตัวนี้ เปิดซ้ำกับไข่นกกระทาพุ่นแหละ งามครับ นี่อย่างมันโอ้ ดอกน้อยมากนี่นี่ ตีนกวาดอย่างเดียว นั่น เจอแล้วนี่ นั่น นี่ โอ้สุดยอด
เจอข่อยก็เจอคือกัน
เนี่ยแต่ละหน่วยนี่ นี่ อ้ากำโอ้ยนี่โอ้ยเจอเลย
ใช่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 
อืม
เคลียร์น้ำบ่
นี่ <laughs> โอ้ยบ่ทันแล้วโอ้นี่
อ๋อนี่นี่นี่
สาสามันขึ้นยังวะ สามันขึ้นเต็มหนึ่ง
อ๋อเห็นซาแล้วมันเห็นไข่เลยพี่น้อง
เออ เออ พี่น้องเอ้ยพวกนี้
นี่นี่นี่
อย่างงามเลย
นี่ นี่โอ้
นั่น บ่โอ้กับอันเก่านี่นะนี่
อืม
นี่ เต็มเลยว่ะอืม
ซามันเด้มันเห็นซามันเด้จ้ะ
เอา
อุ้ยอันน้อยๆแต่เสียดายเนาะ
อืม
อืมพี่น้อง นี่นี่
ควัดควัดควัด
โอ้
หนึ่งนั่นสอง
สอง นั่น
สาม หมด
หมดแล้ว ป้าดอกใหญ่อยู่เนาะ
เออ
มองใหญ่ก็ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
มองน้อยก็น้อย
งามงาม อืม
มึงนี่ เห็ดนะเนาะมองใหญ่ก็ใหญ่มองน้อยก็น้อย
อ่า
โอ้ยขอยละสะออนเห็ดคักพี่น้อง มึงนี่ ตุมุติมิอยู่อืม
โพดโพเนาะ ทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยอย่างนะ
แห้งเขี่ยแห้งเห็น
เออ ปะปนกันไป
คือบ่ต้องบ่ต้องก้มนะนั่งเขี่ยเลยพี่น้อง
หมดละ
หมดเลย
เอา
เด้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 
นั่นยังแถมท่ายอยู่
จ้า
โอ้ยสุดยอดครับ งามงามงาม
งามเลยจ้าพี่น้องนี่โอ้หนังเด้อเจ้า
หนังหรือไฟ อ่า
ฝ่ายเสือบนังเคลียร์มันเมื่อยเด้อ
แล้วดอกใหญ่มันเป็นมันเป็นอย่างคือจังคือจังดำดำเนาะ
เอามันก็แล้วแต่หมองดินเด้
มันออกมาดนแล้วเนาะ
มันออกดนนำเด้กับดิน
อืม อันนี้มันยังสนะขาวๆเนาะ
ใช่ ก็เฮ็ดนั่นล่ะ
ไปซะ ว่าแล้วเนี่ยเห็นมาแต่ไก่ ว่าแม่นบักบก <laughs> ดอกมันใหญ่พี่น้องพวกเนี่ย โอ้เห็ดเพาะอีกตัวนี้ ปาด <laughs> เราใครนกกระทาอยู่ผู้เดียวไหมผมมีหมู่เลย
ขายขึ้นๆอยู่บ่
หมดแล้ว
ข่อยก็ได้คือกันนี่ดิ เจ้าทายของเจ้าก่อนเจ้าจะมาทายของข่อย
ปาด ดอกมันใหญ่ อ้า เจอแล้วเจอแล้วมุ้ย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 
เก็บซอยบ่ ให้ไปเก็บซอยอยู่
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
แต่ข่อยก็เก็บของข่อยอยู่
เต็มหมดเลยนี่ ฮึ ฮึอ้าอุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกหกดอก หูเจ็ดดอกนี่
มันยังได้หลาย
มาดพี่น้องพี่น้องอุ้ยแปดนี่ โอ้ออกแล้วตัวนี้ แปดดอกแปดดอก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น หมดได้ใช้นั่นยากแล้วมีแต่สิมีแต่ควัดเอาเลยได้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กองแท้ เบิ่งคือจะเฮ็ดเอามันได้นี่ <laughs> เจ็ดซ้ำปลูกไว้เอาเลยพี่น้องเอ้ย อืมแปด เบิ่ง แปดหน่วย เก้าหน่วย หน่วยนี้ออกก่อน สุดยอด อันนี้ดอกเดียวทันทนน่ะของแท้ อ่า <laughs> สัมปลูกไว้มัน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 พี่น้อง งาม
มันมาอีกอย่างเรือดิ
นั่น แป๊บเดียวพี่น้อง ไป เจอแล้วพี่น้อง นั่น นั่น
นั่นนี่
นั่น สุดยอด เออ โอ้คักคักคัก โอ้ อาพี่น้องเลย
นี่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 
เอา
โอ้ คักกระโดพี่น้อง
เฮ้ย ควัดดีๆควัดดีๆ เอามันคือขาวอ่ะเนี่ยมันอยู่ใต้ดินเนาะ
มันอยู่ใต้ดิน
คนแบบพ่อมันดอกแก่แล้วมีแต่ดอกดำๆไหม
บ่บ่ ว้าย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 
เจออีกแล้วบ่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> ป้าอยู่นี่คักเนาะ
โอ้ ย
ควัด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 เอาควัดเอาควัดเอาควัดเอา
ว้าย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 
ควัดเอาเท่าควัดเอาควัดไป นั่นได้เจออีกแล้วนั่น
สองสองสอง
ป้าด โอ
พี่น้อง
้ สุดยอดเลยพี่น้อง
หมดแล้ว
ไป เออ ลืมกัน อืม อ่าเนี่ย มากันสองคนสะดวกสบาย บ่มีไฟมาญาติ <laughs> สนุกเอา เบิ่งมดป่ามดดงบ่ได้มีคนเด้อพี่น้องเอ้ย หาสบายคักบ่ผมว่า เบิ่งเอา อ้อมที่บ่ได้มีหยังมารบกวนเลย อยู่แต่กับเสียงนกเสียงกา แน่เจออีกแล้วบ่
มาเร็ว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 
เบ้
ดีนะยังคอยเคลียร์
ย ป้า
มึงเนี่ยนี่นะเนี่ย
เอา
ดีนะคอยเคลียร์พี่น้อง
โอ้ดินโอ้ดินมันแตกอยู่น่ะ
เออดินมันกำลังแตกนี่
เออ ดินมันแตกมันอยู่อยู่
นี่
อ่าอย่างสวย
ขนาดบัทันได้เคลียร์ได้นี่แค่เอาใบไม้ออก
เออ
เออว่ะ นี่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 
สวย
นี่
ควาดว่าครับใบตองนะ มันแม่นบ่ล่ะว่าแม่นเนาะ แปลนเติร์ด จนเมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อยอยู่จ้ะ
คูดเป็นคูดเคี่ยเป็นเคี่ย เอ้ย เอามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้ สาวมุ้ยพาเลาะเบิ่งเอา อ่าอันนี้ก็ได้หลายกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งเนาะ
แมน
มื้อนี้ได้หลายกว่าได้เนาะ
จ้ะ
ส่วนมากมันจะดอกน้อย
เมื่อแกงสวยพลกินแซ่บๆจ้า
ดอกใหญ่ก็หลายคือกัน เนาะดอกน้อยก็มี
ดอกมันกับผสมกันหั่นแหละเนาะเฮาเพาะ
มาผสมกัน
เฮาพ่ออันหมูใหญ่กับหนูหมูใหญ่หมูน้อยกับหมูน้อยกันเลยก็ ประมาณโลหนึ่งอยู่นี่
อิ่ม ทั้งแกง
ได้มื้อละโลก็โอเคเนาะ
ทั้งแกงทั้งคั่ว ทั้งป่น
สมปีอยู่นี่หมด
เออ เอา
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ
วันนี้ก็ซ้ำนี่เนาะ
จ้า
มือใหม่เขาจะว่ากันใหม่ ไปโซนใดบ่จัก แต่ว่าบ่ได้ไปไกลดอกบ่ไปดอกภูพานน่ะ มันออกอยู่แถวบ้านเฮาก็หาแถวบ้านเฮาแหละครับ ภูแต้เด้อครับเด้อภูแต้ภูผาแดง ภูสีฐาน
มีหมด
เออแล้วก็ภูแฝก ภูแผงม้า ทุกภูออกหมดล่ะ ไผถนัดมองใดก็มาหามองนั้นล่ะ เอามื้อนี้ก็ซ้ำนี้ครับมื้อใหม่เจอกันใหม่คือเก่า
จ้า
ไป กลับบ้านนี้